เฮ้ยใครก็ได้ช่วยเราด้วยมีใครอยู่ข้างนอกไหม
ทำไงเนี่ย
พี่ฟิล์ม
ทำไงดี
เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
นั่นสิ
ตอนแรกนะเราอะเข้ามาดูหนังใช่ไหมสภาพยังดีๆอยู่เลยอะแล้วดูตอนนี้สิทำไมสภาพกลายเป็น
ใช่
โอ
อย่างเงี้ยดูสิคนวุ่นวายเต็มไปหมดแล้วอะไรหกเต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ย
้ นี่เราเพิ่งดูหนังจบไปเรื่องเดียวเองนะออกมานี่ดูวุ่นวายชุลมุนไปหมดเลย
ใช่
ใช่เฮ้ยพี่ฟิล์มจำตรงนี้ได้ไหมที่เราซื้อฮอทดอกเข้าไปกินกันอะแล้วทำไมตอนนี้มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วอะ
เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ออกก็ออกไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยประตูเนี่ย
ใช่เอาแล้วทำไมคนเขายังยืนยิ้มอยู่เลยอะเธอ
เขาบอกฮ่าตัวดำหน้า พวกนายออกไปไม่ได้หรอก
เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราก็มาติดกันอยู่ที่โรง
หนัง
ฉายหนังใช่ไหมโฟกัสโรงหนัง
ใช่
โรงหนัง
นะครับผม
หรือว่าโรงภาพยนตร์นั่นเอง
เลย
ซึ่งพอเราดูเสร็จใช่ไหม
ออก แล้วเราออกมาเนี่ยสภาพก็กลายเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
ใช่แล้วซึ่งเราหาทางออกแต่ออกจากที่นี่ไม่ได้ใช่ไหมออกจากประตูนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะคือประตูมันล็อกด้วยนะคะทุกคน
เพราะฉะนั้น
เอางี้เรามาหาทางออกทางอื่นกันดีกว่า
ใช
ได้เล่ ย
นี่ไงโฟกัสเราดูเรื่องนี้มาเนี่ย
มา ใช
เรื่องอะไรอ่ะ
่
เนี่ย
จุ
หนุ่มวุ่นวายกับนายตุ๊กแก
โอ้โหไหนว่าไงตุ๊กแก
อะไรนะ
หนุ่มวุ่นวายกับนายตุ๊กแก
นั่นน่ะคือตุ๊กแกเธอมันใหญ่จังอะเธอ
ตุ๊กแกล้านปี
โอ้โหตุ๊กแกล้านปีนะเธอ
ใช่แล้วก็วิวัฒนาการมันตัวเล็กลง
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เธอเอาจริงๆนะฉันดูเรื่องนั้นเสร็จใช่ไหมฉันจงใจจะมาดูเรื่องนี้ต่อนะเธอ
มัมมี่ขยี้ใจเหรอ
แต่ว่า ไม่ใช่มันคือมัมมี่
ก็เรื่องชื่อเรื่องไงมัมมี่ขยี้ใจอ่ะ
เหรอโอ้มันมีขยี้ใจเลย
หรอ
ใช่
มัมมี่ขยี้ใจโอเคพี่ฟิล์ม
ที่ตอนจบมัมมี่โดนดึงผ้าออกมาแล้วโป๊หมดเลยอ่ะ
โอ้โห
พี่ฟิล์มโฟกัสว่านะเรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าพี่ฟิล์มเพราะตอนนี้มันวุ่นวายเต็มหมดเลยอะ
ฮะ อ่า
เธอยืนคุยกันนานแล้วเนี่ยเธอ
นั่นสิ
อันนี้เป็นน้ำโค้กโอ้โห
เย็น
เฮ้ยพี่ฟิล์ม
What's up
จำตรงนี้ได้ไหมที่เรามาซื้อตั๋วกันนะ
โอเค มา
โอเค
นี่เขาบอกลูกศรนั่นเข้าไปแถวต่อแถวนี้นี่ก็เอ้านี่ไง
ขอดูหนัง้
โอ สวัสดีเธอสวัสดีเธออุ้ยขอโทษฉัน
มีอะไรให้ฉันช่วยเธอ
เดี๋ยวกันนะ
ขอโทษ
ในรูปเขาน่าจะทำอย่างนี้อยู่นะแต่ว่า
โอ้ ตัวสองใบด่วน
ขอสองใบ
ก็
อ๋อตอนนี้จะเป็นเวลาการ
ตามภายใน3 นาที
3 นาที
โอเค
อ้าวแล้วคนนี้วางมาได้ไงเนี่ยยังไม่เห็นมาด้วยกันเลย
เดี๋ยว
เอาเรามา3คนเราซื้อตั๋ว2อัน
โอ้โห โอ้โหแล้วตอนนี้นี่นะอันนี้นี่นะเธอที่เราเข้าไปดูหนังกันนะตรงเนี้ย
โอ้แล้วเรากว่าจะเข้าไปดูได้เนี่ยดูดิโอ้ตาลงหนังจะตาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นั่นแหละฉันก็ว่างั้นแหละฉันว่าไปที่นี่หุ้ย
แต่หวังว่าเราจะไม่สายนะโฟกัส
นี่มันบับเบิ้ลหรือว่าแบบฝรั่งนั่นเองดูนี่สิอันนี้จะเป็นเหมือนเป็นหนังแบบผีสิงนะและอันนี้ล่ะเป็นหนังอะไรอ่ะหุ้ยเรือโดนปลาหมึกกินเหรอเนี่ย
อ๋อ เหยียบได้
นี่เธอเห็นข้างหน้าไหมน้ำเงินแดงนี่คือแว่น3มิติอะเนี่ย
ว้าวใช่โฟกัสกับพี่ฟิล์มมาเพิ่งไปดูมาเลยโฟกัสกับพี่ฟิล์มก็ใส่ด้วยใช่ไหมฟิล์ม
แว่น3มิติรุ่นคลาสสิกใส่
เธอก็ใส่ด้วยเหรอนี่ไงเธออะใส่มาเธอยังไม่คืนเขาเลยนะเนี่ย
นี่ไง
ไม่ได้ของฉันอันเนี้ย
ฮัลโหล
ยังไง
พี่ฟิล์มบอกกันว่าเราเข้าดูหนังกันดีกว่านะ
เรื่องวุ่นไปจับไดโนเสาร์อะ
โอ้โห
ฮะ
เอ๊ะทำไมชื่อเรื่องมันเหมือนตอนแรกนะไปเฮ้ย
นั่นดิ
อุ้ย อันนี้ตู้น้ำเหรอ
เขาให้คลิก
โอ้
โอ
ย้
ย
เฮ้ย
ไปเถอะพี่ฟิล์มอันนี้จะเป็นป๊อปคอร์นแล้วทำไมป๊อปคอร์นมัน
ป๊อปคอร์นชีส
ชีสยืดเลย
โห
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอ้า
อ๋อเขาบอก
นั่ง
เขาให้เราไปนั่งตรงนี้แล้วทำไม
ให้เราไปนั่งโรงหนัง
โอเคไป
คนมันเยอะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอาเร็ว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 นั่ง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 
ตอนนี้เรายังออกจากที่นี่ไม่ได้นะ
เอ้า
เอาเธอโดนแช่แข็งแล้ว
ที่นั่งตรงนั้นอ่ะ
มานั่งก่อน
นี่ณเกาะแห่งหนึ่งเกาะแน่นๆนะน้องนะ ไม่ใช่ <laughs> มีภูเขาไฟและต้นไม้
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม นี่ไงตุ๊กแกที่พี่ฟิล์มบอกอ่ะ
แล้วก็มีนักผจญภัยเดินทางมาในป่าหญ้าแล้วมองไปข้างบนเห็นภูเขาไฟกำลัง
มีคน
จะระเบิด
จูรุดจูรุด
และเขาก็เดินไปย่องย่องไป
เขาโดนอะไรเขาล้มเขาสะดุดมดตัวหนึ่ง
อ้าว ฉันอยากจะถามเขาว่าอุ้ยมีสมบัติด้วย
โอ้โหสะดุดแบบ
เขาบอกให้เราเข้าไปในถ้ำนี้ แล้วอะไรมันเฮ้ยโอ้
อันนี้นายพี่บีเป็นตัวนะจิ้งจกพันปี ตุ๊กแกเหรอ
อ้าวตุ๊กแก
เอาอ้าว
อ่ะ
ฮะ
เอ้ย
เอ้า
ฮะ อะไรแต่
ไดโนเสาร์เอาต่อแตก
ฮะ
และแล้ว
อ้าว นี่มันเรื่องสามมิติชัดๆโฟกัสเหมือนจริงมากเลย
โอ้โหเหมือนจริงเกินไปเนี่ย
เอ้าโดนกินไปแล้วเหรอเนี่ยนี่มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องเล่นนี่โฟกัสมันเรื่องจริงนี่
ใช่เรื่องโกหก โอ้นี่มันโดนง่ายของจริงเลยนะไปเราเอาตัวรอดในท้องตุ๊กแกพันปีกันดีกว่า
โอ้โห
หาทางออกกันดีกว่านะ ไม่มีทางออกสักทางเลยนะ
เฮ้ยไปเร็ว
ไป
โอ้ยโอ้โห
เว้ยนี่
ทนกับลิ้นไก่
อุ้ยเธอเกือบโดนฉันคิดว่าเธอจะรอดน้ำย่อยเขาไปแล้วนั่นน่ะล่วงได้ไงเธอไม่บีไม่ล่วงเลย
อ้าว
เธอมาด้านข้างเนี่ยอ๋อ
อุ้ยหัวใจ
มีหัวใจด้วยอ่ะหัวใจของ
ของไดโนเสาร์
ทำไมกระเพาะมันสั้นจังเลยอ่ะ
อุ้ยน้ำย่อยของแท้นะอย่างนี้
โอ้ยกินกระดูกของเข้าไปด้วย
อุ้ย กินเราบอกเอ้ยกินเออใช่
กิน Roblox
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
นี่มันเอ้ยอุนซี่ใครดูนะต้องการเป็นอุนซี่แน่ๆเลยอ่ะ
อุนเจ
เอ้ย
อ่ะนะ
เฮ้พี่บีทำไงดี
เขาก็ต้องให้เราไปทางนี้
โอ้ยเกาะนี้มันทำไมมันแปลกๆเนี่ย
อันนี้มันกล้วยเละ เราต้องหนีด้วยกล้วยเละไปให้ได้นะ และแล้วก็เจอช้างน้อยเล่นน้ำ
เอออะ ฉันว่านะสวนสัตว์ชัวร์ที่เนี่ยเธอ
มันไม่ใช่สวนสัตว์นะเธอนี่คือเกาะในหนัง
เกาะโฟกัส
อ๋อเกาะเหรอ
เลย
เกาะในหนังอะที่เราดูเมื่อกี้
อ๋อไม่ไงเพราะว่าสัตว์มันเยอะไงฉันนึกว่าสวนสัตว์ไง
ไปเธอไปเธอ
ไป let's go
ให้ตายเธอ
เธอรู้ไหมถ้าเกิดช้างน้อยอ่ะพ่นน้ำทีหนึ่งอ่ะ
ฮิปโป
เราจะ
แผลฮิปโป
อ่ะเธอเรียกให้ถูกฮิปโปนะ ฮิปโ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 ปเตมัส
ฮิปโปโปเต
ฮิปโป
ฮิปโป จระเข้
โอ้
ฮิปโปสโปโตเทสเปมัส
โอเค
ทางออกเหรอ
อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อ้
เอ้า
จิ้งจกลายเอ้า
าว ฉันไม่น่าหยุดเลย
พี่ฟิล์มรอดอ่ะพี่ฟิล์มรอดอ่ะพี่ฟิล์มไปแล้ว
ไดโนเสาร์มันเพิ่งตายมาเมื่อกี้
ตาย
โหมาแบบไม่หยุดยั้งไม่เบื่อเลยนะเธอวิ่งตามอยู่นั่นอ่ะ
ไปแล้วอยา เฮ้ยถึงแล้วเอ้า จระเข้
อ้าว
เอาดูดิ
อ๋อมันอาจจะเป็นที่เราอันมาก็ได้นะอุ้ยเข้าไปแล้ว
เราต้องการเก็ตเอาออกไป ย
นี่เรามันม้วนฟิล์ม
นี่เรากลับมาที่เดิมแล้วนี่นาแต่ว่าอันนี้เรามาอยู่ตรงที่เขาฉายหนังอ่ะ
อ้าว ใช่อันนี้เรามาอยู่ข้างหลังโรงหนังเลยเนี่ยตรงที่เขาฉายใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้เราจะลง อ้าวมาเจอกับผู้จัดการคนนี้อีกแล้ว
<laughs>
แย่แล้ว
นี่ไงตอนที่เราเข้ามาในโรงหนังไงโรงหนัง
หนังเรา
เอ๊ะ
ไง
อยู่ข้างหลังเหรอทำ
โอ้ย
ไปต่อเลยไปต่อเลย
เก่งเหรอเก่งเหรอต่อย
ป๊อปคอร์นขยับได้ด้วยอ่ะ
ต่อย
เดี๋ยวมาได้แล้วก่อนที่มันจะโดนเขาขังนะ
โอ้โห
อุ้ย
เออเนาะแต่ปรากฏว่าป๊อปคอร์นไม่น่าแต่ปกติไม่รู้นะว่าป๊อปคอร์นจะอุ้ยนี่เรามาเฮ้ยนี่เรามาอีกหนังเรื่องหนึ่งเหรอเนี่ย
เออใช่มีตู้ป๊อปคอร์นอยู่
อีกโรงหนึ่งเหรอ
อีกโรงเอ้า
เรื่องอะไรเนี่ยโอ้โหไอ้นี่เราต้องเข้าไป
เฮ้ยออกโตปูสเอ้ย
ในน้ำแน่ๆเลยเนี่ย
นอน
ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอ้า
ตำรวจแจ้งจับเราเฉยเลยอะ
ไม่ใช่เขาแจ้งจับคนที่ใส่เสื้อเขียวแล้วก็ไม่รู้เราเลยอ้าว
นั่นเราก็มากับเขาไง
เออ เดี๋ยว
running เลยมา
ทำอย่างนี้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 
ดูกัน อันนี้เหรอ จับผม
เดี๋ยวจับผม
จับผม
พวกเราโฟกัสไป ในนี้เร็วที่นี่เร็วไปเร็ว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 
ไป let's go ไปแล้วหนีตำรวจ
หนีแล้ว
เออทะลุไปอีกมิติหนึ่ง
อย่าบอกนะว่าเราต้องไปเจอกับออโต้ปูด
<laughs>
ไปเร็ว
ได้กระโดดแล้วเย้
เออ โอ
มีปูด้วย
้ ยเฮ้ย
บุ๋มบุ๋ม
<laughs> ผมตกครั้งที่3ไปแล้วนะตกครั้งที่3ไปแล้วโอ้ยมีเรือด้วยนะมองข้าง
ฉันต้องจับจังหวะ ดีดี
นี่พี่พิมพ์นำไปแล้ว
มีปูด้วยโฟกัส
เย้อู้นามีรูมีรูปู
โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเธ
โอเค
อต้องเดินตามปูนะเธอ
ต่อไปเลย
หยุดไปหยุดไป
ไปเลย
เอ้ยตึง อุ้ยสวัสดีค่ะ เฮ้ย
อุ้ย
วันเอ้ยนี่มันไม่ใช่
เดอะ
โรมา
โลมา
โลมา เขาบอกให้ขึ้นไปบนโลมา
อ้าวแล้วไงต่อ
ฟอง
อ้าว
ขึ้นฟองเหรอขึ้นไปฟองเหรอ
เอ้า
อุ้ยแมงกะพรุน
ทำไมกันเข้ามาไม่ได้อะ
ขึ้นแมงกะพรุนมา อุ้ย
โอ้ยมาแล้ว
อ๋อถึงแล้วนี่
แมงกะพรุนสีชมพู
โหลายนี้ต้องมีพิษแน่ๆเลยแมงกะพรุนเนี่ย
เฮ้ยนี่เราจะไปอีกหนังเรื่องนี้อีกแล้วเนี่ยเราจะไปมัมมี่ขยี้ใจแล้วพี่ฟิล์ม
นั่นสิ
กลับสู่โลกกันดีกว่าพวกเราไม่ใช่โลกนี้มันอีกเรื่องนี่นะ
อย่าบอกนะคะจะให้เราไปทุกเรื่องเลยอะโอ้ไม่นะ
เรื่องต่อไปคือมัมมี่ขยี้ใจนะ
มัมมี่ขยี้ใจ
ไป
ไปกันพี่ฟิล์ม บุ๋ม
โก
โอ้
โอ้ยมาประเทศอียิปต์มาแล้ว
ย โอ้วันนี้
<laughs> หลังจากที่เราพูดคุยกันจบแล้วนะเราก็เริ่มมา ลุยกันต่อครับโอ
วิ่งเลยดีกว่า
นี่มัน้งูมังกรนี่ดูสิ
เจองู
แล้วจากนั้นเราก็
โอ้ยดูดิมัมมี่ขยี้ใจนะเดินมัมมี่ชนนะ เรียบร้อย
พูดยังไม่ทันขาดคำ
เดี๋ยวพี่บีมเดินพิ้วเลยเนี่ย โอ้นี่เธอเป็นมัมมี่แล้วเธอเป็นเสือลายแน่
ดูฉันนะ ว้าย สะดุ้ง
ไม่ไป
อุ้ยอันนี้ราชากบ
Checkpoint
ไม่ใช่กบ
มันแมวเนี่ยใช่เปล่า
เอาเหรอ มาแล้ว
อ่ะมาเราลุยกันต่อ โดดมาที่ใบบัวแล้วก็ตกน้ำไปแล้ว
เธอ ฉันรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันกระโดดไม่เพี้ยวเลยนะ
เธอโดดเข้าปากเลย
อ๋อ
เธอจะก้าวไปอีกอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
แฟนนี่โหดอะ
นี่มันขวานของเรียกว่าอะไรอ่ะชาวอียิปต์ทหารอียิปต์
ไปข้างก็ได้นะ
นั่นน่ะสิปักโอ้ยเธอเกือบโดนขวาน
อุ้ย
เย้แล้วก็จะไปเฮ้ย
หาทำไมอ่ะ ไม่รู้ไปแล้ว
เอาดูดไปแล้วด้วย
ไม่อยู่อ่ะ
อะ เฮ้ยเรารอด
นี่เรากลับมาที่โรงหนังอีกแล้วนะโอ้เราผ่านมากี่เรื่องไม่รู้แล้วเนี่ยนี่ตามลูกศรไปเลย
อ่ะ เฮ้ยนี่ สั่งไปเลย
อย่าบอกเราต้องเจออีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้จะมีแล้วนะเธอไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่แน่ใจ
นี่เขา
วันนี้
เฮ้ย
ไปดิ
เราโดนล้อมจับอีกแล้ว
เธอก็จะเข้าไปในท้องของไม
<laughs> ไม่น่าเข้าเลย
่ใช่
ไปตรงนี้เร็ว
ไปแล้วจ้า
เอาไปก็ไปนี่
ไปดีกว่า
อุ้ยแล้วไปไงอ่ะ
ลื่นลื่นแน่เลย
เรากินได้ไหมเนี่ยหิวน่ะ <laughs>
ไปเลยพี่พิม ว้าวนี่เราออกมา
น้ำแตก
อุ้ยตัวแตกเลย
ตอนนี้เราออกมาตรงนั้นแล้วพี่ฟิล์มตรงนี้แล้วตรงตอนแรกๆเลยที่เรามากันอันนี้เป็นร้านอาหาร
อ๋อตรงที่ห้ามเข้ามาใช่ไหม
ใช่อันนี้จะเป็นไส้กรอก
ไส้กรอก
เฟรนช์ฟรายแล้วก็โต๊ะ
ก็น้ำหก
แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็น้ำแล้วก็ออกไปแล้วก็
เราไปทางไหนต่อล่ะอ๋อ
ให้เราขึ้นท่อไป
อุ้ย มาแล้วฟิล์ม
มาพอดีเลยพี่ฟีเขาบอกให้เราขึ้นไปบนนี้
เราต้องหาทางไปต่อให้ได้เลย
ขวาร้ายซ้ายดี
จริงเปล่า
ขวาแล้วกันไอ้สัสเลย
คว้าแล้วกันพี่ฟิล์มบอกคว้า
เว้ยพี่ฟีมาเจอกัน
อ่ะ ทางวน
คว้าแล้วก็ซ้ายซ้ายแล้วก็คว้าขวาแล้วก็วนวนแล้วก็เวียนเวียนเวียนแล้วก็วน เอาเจอไหมเนี่ยทางออก
เฮ้ย
จ้าตก
เจอ
โอ้ยเจอ
เราตกมาที่อุ้ยตั๋ว
อุ้ย
ไหนอะ
นี่เราเข้ามาดีๆนี่แหละที่เราบอกว่าไฟจะดูดไว้เธอ
นี่มาหลังคนขายเอ้ยนี่ตู้เซฟเหรอ
อุ้ยอะไรอะ
ล็อกอยู่
ทำอะไรกัน
<laughs>
ขับเรือ
ไม่ใช่ขับเรือ หาคีย์การ์ด
หาคีย์การ์ดกันเร็ว
นี่ไง คีย์การ์ดอยู่นี่ ว้าว ช่วยเข้าไปมันต้องมีเงินเยอะมากๆแน่เลยอ่ะอ้าววู้
โอ้
เงินเยอะแยะเลย
ระบบรักษาความปลอดภัยของตู้เซฟนี่
เราจะเอาเงินไปกินขนมกัน โอ้นี่กินหมดนี่นี่ท้องแตกแน่ๆเลยนะ
โอ้ รวย
รวยเลย
เดี๋ยวฉันใหญ่
พี่บอกรวยเลยว่ะ
รวยได้ออกไปข้างนอกแล้ว
ขอหยิบไปสัก2-3
มา
เหรียญ
เอาไปหมดเลยไปเบ
ใส่กระเป๋าได้ โอ้ยมาดาดฟ้าแล้ว
อุ้ยเรามาดาดฟ้าแล้ว
เรามาดาดฟ้าของโรงหนังนะครับคุณผู้ชม
โอ้ยแล้วก็อ่ะ
อุ้ย
ฟิล์มโอ้พี่ฟิล์ม
มาถึงนี่เลย
วิ่งไล่
ในมุมมองเรานี่เห็นพี่ฟิล์ม
มาด้วยกัน
เดินชนกับผู้จัดการนะเนี่ย
เพื่อนกัน ผู้จัดการคนนี้ไม่ดีนะ
ใช่ถือมีดมาอย่างนี้ไม่โอเคเลย
สตีฟอ๋อเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยวายแล้วตื่น
ฮะ เอ้าแสดงว่าเรา
เอ้า
หนังจบแล้วอะ
ฝัน
นี่เป็นแค่ความฝันเหรอครับเนี่ย
ตายแล้วเราหนีกันตอนแทบตายเลย
ใช่
อย่าบอกนะว่าที่เราหนีมาทั้งหมดเมื่อกี้เป็นเพียงแค่ความฝันโอ้ my god เราฝันเรื่องเดียวกันเลยโฟกัส ฝันเรื่องเดียวกันเลย โอ้ คนดูเห็นภาพตามเลยใช่ไหม
เอ๊ะไอ้นี่โฟกัสก็อะไรบดเข่าซิเบ้า
ไม่ขำสิวาว What?
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรเหรอคืออะไร
ไม่มีอะไรนะติ
อ๋อไม่มีอะไรสักอย่างนะโอเค
อ้าวแล้วสรุปว่าเราฝันไป โอเคมา
อ่ะหลังจากที่เราตื่นจากโรงหนัง
โอ๊ย
เราก็วิ่งไปที่เมือง
ค่อยเรา
ไปหาปาร์คอะไรต่างๆเข้าไปแล้วกัน
ไปไหนสักอย่างแต่เมื่อกี้ต้องเหมือนเราฝันแน่เลยอะ
แล้วอุ้ยโอ้โห
รู้สึกว่าวิ่งไปแล้วเร็วกว่ารถหรือเปล่า
เขาวิ่งเร็วกว่าเราอีก
อ๋อเรามาจบกันที่ด่านจ
เย้
บ
เราไปกันที่สวนสนุกโอเคค่ะทุกคน
Yes
ฮ่า ขอรู้ใจไปด้วย
เราก็จบมาที่ปาร์คอันนี้โอ้มีอะไรเล่นบ้างเนี่ยโฟกัส
โอ้ยเราไปเล่นของเล่นกันดีกว่า
อุ้ย
โอ
นี่เป็นด่า
้
โอ้
นต่างๆเลยฮะ
เฮ้ยกูภัย กูพงกู้ภัย
งูไป
โอเค
เอ๊ะรับเหรียญก็รับเหรียญ
เย้อ้าวทะลุเฉยเลย
เย้อุ้ย
สำหรับใครที่จะมานอนหลับที่โรงหนังนะก็ <laughs> ใครจะมานอนหลับฝันที่โรงหนังก็มาเล่นกันได้นะเพื่อนๆนี่คือทั้งหมดของโรงหนังนะ
เฮ้ย ใช่ค่ะถ้าเกิดใครอยากมาเล่นนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะทิ้งลิงก์แบบนะคะไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
าย